เกินตั้งแต่เมื่อวานนะครับออเดอร์นี้ลูกค้าโอนมาแล้วนะครับ 21,000 บาทนะครับชุดนี้นะครับ 21,100 บาทนะครับชุดนี้ส่งต่างประเทศเดี๋ยวมาดูว่าลูกค้าเอาอะไรบ้าง อันนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ 21,100 บาทนะครับลูกค้าอยู่ต่างประเทศนะครับก็จะมีเครื่องแมสฟอร์ด2นะครับปรับ stroke ได้นะครับสีดำแบตเตอรี่2ก้อนนะครับมี warranty รับประกันให้นะครับ แล้วก็เครื่องลอกลายซี่รูนะครับตัวนี้นะครับลอกได้ทั้งงานเส้นและงานเงานะครับ ก็ลูกค้าเลือกเป็นลอกเงาลอกเส้นลอกเส้นผมก็ จัดกระดาษตัวนี้ไปนี่นะครับสโล กล่องดำทองนะครับ paper stencil paper นะครับตัวนี้ลอกเส้นได้ดีตัวนี้นะครับแปะทนแปะอยู่นานนะครับไม่มีเศษ ผงคาร์บอนให้กวนใจนะครับไม่ต้องกลิ้งออกตัวนี้นะครับ น้ำยาลอกลายสโลนะครับขนาด8ออนนะครับแล้วก็หมึกดำ Dynamic Triple Black นะครับขนาด1ออน หมึกขาว Solid Ink นะครับขนาด1ออนแล้วก็หมึกสี ชุด12เฉดนะครับนี่ Solid Ink 12เฉด12ขวดนะครับนี่ แล้วก็เกวอส23 Ink นะครับนี่ ชุด4ออน4ขวด เข็ม12เล่มนะครับ เพราะคนหิ้วรับแค่12เล่มนะครับมากกว่านี้เขาไม่รับก็12เล่มกระดาษลอกลายแบบลอกมือนะครับเป็นชีทคาร์บอนนะครับเป็นแบบนี้ น่าจะประมาณ30แผ่นน่าจะได้ หนังเทียมจัดให้ไป5แผ่นนะครับ วัสลีนสูตรเย็นอันนี้นะครับวัสลีนสูตรเย็นชุดทำความสะอาด อันนี้ที่คนสีนะครับไม่ได้แถมถ่านนะครับเครื่องคนสี จุกใส่หมึก3ไซส์นะครับ ขวดบีบ น้ำยามิกสี เอาไว้ใส่ สีนะครับ กันมันเหนียว ก็หยดนี้เข้าไป 1-2 หยดหรือมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ถุงมือนี่นะครับถุงมือในไตนะครับขนาด เบอร์ M 100 ชิ้นนะครับ50 คู่นะครับนี่ชุดนี้นะครับลูกค้าโอนเงินมาแล้วนะครับเดี๋ยวจัดส่งให้วันนี้นะครับ 21,100 บาทนะครับชุดนี้ ก็จะบอกไว้ก่อนนะครับถ้าจะให้จัดชุดจะได้ราคาส่งทั้งหมดนะครับ ชุดนี้ราคาส่งทั้งหมดนะครับให้เป็นราคาส่งทั้งหมดแล้วอีกอย่างลูกค้าอยู่ต่างประเทศจัดเต็มให้เลย จัดเต็มให้เลยนะครับ ก็ อยู่ต่างประเทศก็สั่งได้นะครับอุปกรณ์สักลายครบวงจร พอมีจัดให้อยู่พอมีจัดให้อยู่นะครับก็สีเข็มเครื่องมีครบวงจรจะเอาลายเตียงทรงเตียงสักมีหมดนะครับ มีครบ สำหรับอุปกรณ์สักนะครับ เครื่องลอกลาย อันนี้เป็นเครื่องสักตู้เครื่องสักนะครับ อันนี้ผลิตภัณฑ์ของเวียดนามก็มีนะครับ แล้วก็นี่ เกวอต23 อิงนะครับ ของเวียดนามก็มีนะครับ <coughs> อยากได้อะไรทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็มัดจำก่อนเท่านั้นนะครับ ถึงจะจัดชุดได้ดู ไม่มัดจำไม่จัดนะครับ เอาตามนี้เอาเป็นตามนี้นะครับ ขายจริงส่งจริงมีเก็บปลายทางนะครับ ถ้าเก็บปลายทางมัดจำเริ่มต้น300นะครับ นี่ หน้าร้านอยู่อยุธยานะครับ ทักทายกันเข้ามาได้อยากได้อะไรนะครับ พิมพ์เข้ามา ยินดีให้บริการครับ